โอเคครับผมครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ แม่บัวกลางบึงพี่อยากจะดึงมาหอมหน่อย แหวกแนวแหวกจอบไปหาแม่ดอกบัวงาม น้ำใส เป็นลายเลื่อมกระเพื่อมตาม แม่ดอกบัวงามขยับดอกใบไกว แกว่ง ผุดผุดดำดำพี่ว่ายแหวกน้ำไม่ยั้งหยุดเอื้อมถึงดึงฉุดยื้อยุดแม่ดอกบัวแดง พึ่งน้อยมันรุมต่อยเอาแรงแรง เจ้าพึ่ง มันแกล้งมันทำเราเป็นเจ้าบึง น้ำในบึงน้ำมันกระชอน กระชอกกลายเป็นอลลอกเสียงซาตึงซาตึงอีตึงซาตึงซาพายุผ่ากลางบึงนี้ตายว่ายบึงเลยอดดึงบัว แดง แม่บัวกลางบึงละพี่อยากจะดึงมาหอมหน่อยลมพัดพึ่งต่อยต้องถอยไปนั่งหมดแรง ชอบสาวก็มีไอ้หนุ่มมาซุ่มแสง จะเด็ดบัวแดงก็มีแมลงห่วง
แม่เขานั่งบนเวทีอ่ะให้เขาลง เจ้าภาพว่าป่ะล่ะ
น้ำในบึงน้ำมันกระชอน กระชอกกลายเป็นอลลอกเซ็งซาตึงซาตึงอีตึงซาตึงซาพายุผ่ากลางบึงนี้ ตายว่ายบึงเลยอดดึงบัว แดง แม่บัวกลางบึงและพี่อยากจะดึงมาหอมหน่อยลมพัดพึ่งต่อยต้องถอยไปนั่งหมดแรง ง ชอบสาวก็มีไอ้หนุ่มมาซุ่มแซงเรามันแก่เกินแกง เลยหมดแรงไปเด็ดเงา เออ อ่าขอบคุณครับ เออ ขอบคุณครับแม่ ได้ครับ โอเคขอบคุณครับ สาวๆเพียบเลย ง่วงยัง ยังไม่ง่วงนะขอบคุณมากครับ
แม่อางลูกชายฮอตมากสาวๆเพียบเลยอ่ะ ตัวเล็กๆอ่ะ โตไก่ให้หน่อย
ขอบคุณครับ ครับผม นิ้วก้อยนิ้วก้อย อ่าขอบคุณครับ โอเค ขอบคุณครับ ต่อเลยจ้ะ สวัสดีบ้านนี้เมริอันนะครับงั้นก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับ กดไลค์ กด Subscribe ติดตามไปนานๆนะจ๊ะ